โซเชียลทึ่งอีก โซเชียลแชร์สนั่นคนเจอณเดชน์ คูกิมิยะแบบพีคอีกแล้วล่าสุดพบถอดเสื้อนอนริมน้ำในสวนสาธารณะเจอได้ทุกที่จริงๆตู่ภพธรเห็นแล้วยังต้องคอมเมนต์ กลายเป็นไวรัลที่ถูกแชร์สนั่นในโลกออนไลน์ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะกับความเป็นซุปตาติดดินโดยสารรถสาธารณะเป็นประจำและสามารถพบเจอได้ทั่วไป ในชีวิตประจำวันจนมีคนแชร์ภาพและคลิปเหตุการณ์พร้อมเล่าโมเมนต์เจอณเดชน์กันเพียบไม่ว่าจะเป็นตอนซื้อตั๋วรถไฟฟ้าเจอกลางถนนข้างถนนขึ้นวินมอเตอร์ไซค์พีคสุดคือเจอกลางทะเล ล่าสุด 23 เมษายน 2567 ในโลกออนไลน์ก็มีคนแชร์โพสต์จากผู้ใช้ทวิตเตอร์ยุงเบรียเป็นภาพของณเดชน์ คูกิมิยะถอดเสื้อนอนอยู่ริมทะเลสาบในสวนสาธารณะพร้อมข้อความว่าไปวิ่งสวนตอนเช้าเจอณเดชน์นอนอยู่ 555 กูเหลือเชื่อซึ่งก็สร้างความฮือฮาอีกครั้งเรียกว่าเป็นคนทุกที่จริง ฮ่าฮ่า งานนี้ตู่ภพธรที่ได้เห็นภาพดังกล่าวที่ถูกแชร์ใน IG ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ถ้าผมไปนอนอยู่คนจะคิดว่าพี่เขาโดนมีไล่ออกจากบ้านหรือเปล่านะ ทำเอาแฟนๆหากันไม่น้อยเลยทีเดียว